รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กี่ความชอกช้ำ กี่ความเครียดแค้น อยู่กับฉันฟังแน่นรอเวลา เกียรติถูกลวงล้ำ ทุกคำกล่าวหา อยู่เพื่อทวงคืนกลับมาให้ใจ เจ็บนี้ไม่มีสังการอภัย ถ้าไม่ตายไม่จบแค่นั้น ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน เหยียบศักดิ์ศรี ของฉันจมดิน ฉีกเป็นชิ้นอย่างทรมานตายด้วยกันฉันถึงจะสาแก่ใจ ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องเป็นคนรับกรรม เฝ้ารอคอยเพื่อล้างมลทิน ต่อให้เป็นวิญญาณก็ตามคนเลวรับกรรมฉันถึงจะสาแก่ใจ มันต้องตายเหมือนกัน ฉันถึงจะยอม เลิกรา
เจ้าหญิงถึงจะมีความสุขขนาดไหนที่เจ้าหญิงมาที่นี่อีกครั้ง
แต่เราขอแก้ต่างตรงที่ท่านบอกว่าเราเคยมาที่นี่เพราะว่าเราไม่เคยมา
เมื่อคืนหม่อมฉันเห็นเจ้าหญิงมินพยูเดินลัดเลาะออกมาจากค่ายที่พักของพวกฝรั่งพะยะค่ะ
ลุนตยาผืนนี้ต้องเป็นผืนที่สวยหากเทียบกับฝีมือของเจ้าแล้วข้าว่าช้าไปนะ
ลูกจะทำให้นางมินพยูทรมานจนทอลุนตยาไม่ได้
ต่อจากนี้คงเป็นบทบาทของท่านที่จะกระทำต่อผู้พันเดวิด
เจ้าหญิงมินพยูที่รัก เละฟังแล้วจะอ้วก ลูกนี่โมโหยิ่งนัก ลูกก็สามมอบกายถวายตัวให้ แต่ผู้พันเดวิดกลับไม่สนใจ เอาแต่นอนหลับ ทั้งยังกับเกิดมาไม่เคยหลับไม่เคยนอนซะงั้น ถ้าอีนางมินพยูหน้าเกือกมันรู้นะว่าผู้พันเดวิดเทิดทูนมันขนาดเนี้ย มันคงจะดีใจจนเนื้อเต้น
งั้นเราสองคน ก็ต้องช่วยกันสงเคราะห์ให้นางมินพยูมันเนื้อเต้นไวๆเถอะนะ ยองตยา
ทำไมไม่หายสักที
ทูลกระหม่อม เกิดอะไรขึ้นเพคะทูลกระหม่อม
เราไม่รู้เอลวิน เรารู้แต่ว่ามันเจ็บ มันปวด มันร้อน มันอึดอัดอยู่ในตัวเรา มันเหมือนมีอะไรอยู่ในตัวเรา
พระมหาไมมุนี ได้โปรดคุ้มครองทูลกระหม่อมด้วย สวยก่อนเพคะทูลกระหม่อม จะได้หายไวๆ
เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมดูหน้าซีด
หม่อมฉันไม่เป็นอะไรเพคะ
ๆไม่ ข้าว่าเจ้า ดูไม่เป็นปกติ
หม่อมฉันแค่ ผะอืดผะอมแล้วก็คลื่นไส้เพียงนิดหน่อยเพคะ
ก็นั่นแหละ ที่เราบอกว่าเจ้าไม่ปกติ เอลวิน อย่าห่วงแต่เราจะลืมดูแลตัวเองนะ
แต่เราว่า ท่าทางของเอราวิน น่าจะไม่สบายมากกว่านะ ไปพักผ่อนเถอะเอราวิน
หรือว่าจะเป็นอาหารพวกนี้ที่เรากินเข้าไป แต่มันจะเป็นไปได้ยังไง
เจ้ามีอะไร
เสด็จแม่ชื่นชอบชาของเอราวินมากเลยเพคะ เลยให้น้องมาขอบใจ
เดี๋ยวพี่บอกให้ เจ้าเป็นอะไร ทำไมทำหน้าแบบนี้
ก็พวกฝรั่งเอาของกำนัลมาให้เสด็จแม่ เสด็จแม่เลยอยากจะตอบแทนน้ำใจกลับเพื่อรักษาสัมพันธไมตรีของประเทศ เลยอยากให้น้องช่วยเขียนภาษาอังกฤษให้ แต่น้องเขียนไม่เก่ง น้องกลัวว่าจะผิด เสด็จพี่ ช่วยน้องเขียนได้ไหมเพคะ
ได้สิ
โอ้ยตายจริง น้องลืมเอาปากกามาเพคะ
ไม่เป็นไร ของพี่มี
เสด็จพี่
มินพยู ยองตยาอยู่ที่นี่หรือเปล่า
เสด็จพี่ไหมคะรีบเก็บเร็วไปคะ
ทำไมล่ะ
ก็ถ้าเสด็จแม่รู้ว่าน้องเขียนภาษาอังกฤษไม่เก่งแล้วเอามาให้เสด็จพี่ช่วยน้องจะโดนดุเอาไปคะ เก็บเร็วไปคะเอาไว้ใต้หมอนก็ได้ไปคะ เร็วสิไปคะน้องขอร้อง เสด็จแม่
มาอยู่ที่นี่เอง แม่ตามหาตั้งนาน
เสด็จแม่มีอะไรหรือเปล่าเพคะ
แม่คิดถึงชินกับโช แม่อยากไปทำบุญ ลูกไปกับแม่นะ
เพคะได้เพคะ เสด็จพี่น้องไปก่อนนะเพคะ แล้วจะหาเวลามาหาเสด็จพี่นะเพคะ เสด็จพี่พักผ่อนเยอะๆนะเพคะ น้องเป็นห่วง
ทำไมกลิ่นแปลกๆ รสชาติก็แปลก
มันยอมเขียนจดหมายให้ไหมลูก
ก็ถ้าลูกพูดความจริงอ่ะ มันก็ไม่ยอมหรอกเพคะ แต่พอดีว่าลูกฉลาด มันเขียนเรียบร้อยแล้วเพคะ แล้วลูกก็ยังแอบเอาพิษลำเพยใส่ในชาให้มันกินอีกด้วย
ดีแล้ว ให้มันทรมานจนทรลุนตยาไม่ได้ก็พอ ส่วนความตายของมัน ก็รอให้ถูกราชมันสำเร็จโทษเอาก็แล้วกัน
ทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อมเพคะ ทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อมไปพักเถอะนะเพคะ
ไม่ได้ เราต้องทอผ้าให้เสร็จ
ทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อมพักเถอะเพคะเดี๋ยวหม่อมฉันจัดการให้เพคะ
เราเป็นห่วง เราต้องทอผ้าให้เสร็จ
ทูลกระหม่อมเพคะ ได้โปรดไปพักเถอะนะเพคะ หากทูลกระหม่อมเป็นอะไรไป แล้วหม่อมฉันจะอยู่อย่างไรเพคะ ทูลกระหม่อม เมตตาหม่อมฉันด้วยเถอะเพคะ
เอลวิน เราฝากด้วยนะ ฝากผ้าลุนตยาของเราด้วย ผ้าลุนตยาสีกุหลาบแสนหวาน ของเจ้าแสนดา เราฝากเจ้าด้วยนะ
เพคะ
เจ้าแสนดาก็เริ่มระแคะระคายเรื่องก่อการกบฏแล้วท่านจะต้องรีบจัดการอะไรให้มันรวดเร็วแล้วก็เด็ดขาดไม่อย่างนั้นพวกเราอันตรายแน่นอน
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือยำชั่วช้าเพียงใด ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือยำชั่วช้าเพียงใด